เดี๋ยวดูยี่ห้อให้ยี่ห้ออะไรเมื่อกี้ไม่ได้ดูยี่ห้อ โซนี่นะฮะนี่5ตัวโอ้นี่เขาเขียนนะ5นี่นะฮะ5ตัว สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่โกดังสินค้าญี่ปุ่นนะฮะ อะไร แม่ย่านางเหรอ
มามะซัง
มามะซังนะฮะ
มามะมามามอมะ
มามะซังนะสาย4ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนไหนคือมามะซังฮะ คนนี้ป่ะ
ไม่มีค่ะ
คนนี้ป่ะฮะ
นี่กำลังจัดของ
คนนี้ใช่มามะซังไหม
ใช่ค่ะ
ที่พูดถึงคนนี้นะฮะนี่วันนี้เจอเจ๊เลยนะฮะมามะซังนะฮะ
โอ้จัดของเหงื่อท่วมตัวเลยค่ะกว่าจะได้
นะฮะมี ของเยอะเลยนะฮะใหญ่ใหญ่มากเลยตรงเนี้ย
ก็จะเป็นแบบ
มี2 โกดังเลยอยู่ติดถนน
งาน ใช่ ฝั่งนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วถ้าเป็นฝั่งนู้นก็จะเป็นงานจุกจิกแม่บ้าน
เฟอร์นิเจอร์ ฝั่งนู้นนะฮะ
เครื่องครัวทุกอย่างฝั่งนู้นฝั่งนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์งานวินเทจ
อันนี้ถ้าเกิด มีลูกค้ามาก็จอดรถได้เลย เข้ามาจอดข้างในได้เลย
จอดรถได้เลยด้านในด้านหน้าเต็มเลย
นะฮะถ้าค้นใน Google ก็เขียนว่ามาม่าซังเจอเลย
มามาหมอมะซองซังโกดังญี่ปุ่นมามะซัง
ฮะ แล้วก็มี Facebook ด้วย
มี Facebook
เฟซ
สินค้าญี่ปุ่นเป็นเพจนะคะถามเข้ามาได้สินค้าญี่ปุ่นมามะซังสายสี่ค่ะ
ฮะ มา สาย4นะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเจ๊เป็นคนดูเองเลยใน Facebook
ดูแลเองหมดเลย จัดของเองทำเองหมดเลย
เห็นว่ามีไลฟ์สดด้วย
มีไลฟ์สดขาย
ใน Facebook ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะในเพจ
แบบว่าไลฟ์สดแบบเคาะเหมือนบังป่ะบังอะไรนะที่ขายของปิ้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 งอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่ขนาดนั้นไม่กิ้ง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 ไม่มี
นะ
ส่วนมากจะน้อย ส่วนมากจะน้อย เพราะว่าหน้าร้านเราต้องดูแลให้ดีก่อน
ฮะ ฮะ
แล้วก็จะมีให้ลูกค้า
แต่ว่ามีเครื่องเสียงเยอะนะคราวที่แล้วผมเคยมาครั้งหนึ่งหูเครื่องเสียงเยอะมากเลย
มีค่ะ มีเครื่องเสียงแล้วก็มีพวกเปียโนเยอะ
พวกลำโพงเปียโนเยอะ
ยังไงลองดูเครื่องเสียงกับเปียโนก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้ ครับผมโอเค
แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีแต่เฟอร์นิเจอร์กำลังจัดอยู่ของเข้าใหม่
เนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เนาะ
เป็นไม้แท้ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
เป็นงานแบบสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ของ ญี่ปุ่นเลยใช่ไหมเนี่ยของต่างประเทศ
ใช่ประมูลมาเลยค่ะ ประมูลมาเลย
โอ้โหเหรอโอ้โห
ประมูลแบบ อย่างนี้มาเลย
นี่อย่างเขาเรียกว่าหรูๆเลยเนาะ
ใช่
อ่ะ
ถ้ามันเก็บตามบ้านอ่ะ มันจะไม่ได้สวยขนาดนี้
ฮะอย่างแบบนี้เนี่ย
ถ้างานเก็บตามบ้านก็จะ around the world
ขาย ทั้งชุดเลยป่ะฮะ
ใช่ขายทั้งชุดเลยค่ะ
อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ชุดเท่าไหร่ประมาณ
ตัวอันนี้ชุด58,000ค่ะ
นี่นะฮะทั้งชุดเนี่ยหมายถึงว่าทุกตัวที่
ตัวนี้เลย 58,000ใช่ค่ะ 58,000แล้วก็มีเซตนี้
ผมถ่ายเนี่ยนะที่ผมเห็นเนี่ยนะ โอ้โห โหนี่
เซตนี้น่าไม่แน่ใจว่า48,000หรือเท่าไหร่น่าจะไม่48,000ก็ 58,000ใช่ตั้งแต่สมัยขี่เกวียนอ่ะล้อเกวียนกันมาเนี่ย
นี่สมัยโชกุนเลยวะเนี่ย โอ้นี่เขาแกะกันเลยนะเอาไม้เป็นต้นมาแกะ
แกะแบบว่าเป็นแบบนี้เลย ข้างๆจะเป็นดอกซากุระแบบนี้เลย
โอ้โหนี่อันนี้ก็ทั้งชุดเหมือนกัน
ทั้งชุดเหมือนกัน
ทั้งชุดคือมีโต๊ะอย่างนี้เลย
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เท่าไหร่นะฮะทั้งชุดนี่
ไม่แน่ใจว่า58,000หรือ48,000จำไม่ได้เพิ่งมา
อืม อ๋อเพิ่งมา
นะคะแต่ถ้าในนี้มาก็เดี๋ยวจะให้48,000เลยแล้วกันค่ะ
โอ้โห
ในที่ใน
ถ้าใครดูคลิปนี้
ให้48,000
เจ๊ให้ 48,000 เลย
เซตนั้นก็48,000ค่ะ
อันนี้ก็ 48,000
จาก69,000นะ
จาก 69,000 อันนี้ส่งไหมครับหรือว่า
ส่งค่ะ
มีรถไปส่ง
ใช่
ราคานี้คือเอารถขนขึ้นรถไปให้หน้าบ้านเลย
คนขึ้น ออกค่ารถกันเองเลยราคานี้แบบว่า ถ้ามาในไนท์นี้เดี๋ยวจะดูเป็นพิเศษให้
โอ้โหนะฮะแต่ไม่ใช่ที่อุดรนะ <laughs> ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
ใช่ใช่
นะแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ย
คุยกันคุยกันใช่แล้วก็มีเซตเนี้ยที่ว่าสวยเพิ่งเอามาใหม่แล้วก็ไปแอบอยู่ข้างหลังก็จะเป็นเซตนี้กับเซตนี้
ว่ากันอีกทีนะ โอเค โอ้โหนี่ งานกิ๊บกิ๊บเลยนะฮะดูดิแบบ
มาเป็นชุดเลยค่ะงานชุดแบบยุโรปเลย
โอ้โหแบบกิ๊บกิ๊บ
กุญแจนี่เป็นเพชรเลย
ฮะ
กุญแจนี่เป็นเพชรเลยนะเพชร
โอ้โหนี่ได้เป็นเพชรไปขายก็คุ้มเลยนะ
ไปห้างทองได้เลยไปต่อห้างทองได้เลยเช็คเลย
โอ้โหนี่นะฮะ เอ๊ะนี่พูดเล่นใช่ไหมฮะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวคนมาเอาเพชรจริง
อ๋อ
<laughs> เนาะโอเคนี่นะฮะมีเฟอร์นิเจอร์สวยๆงั้นเลยเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปอัปเดตเครื่องเสียงให้เพื่อนๆชมนะฮะ
ค่ะ
อันนี้พอดีเจ๊กำลังจัดโต๊ะอยู่เนาะ
กำลังจัดว่ามันจะได้ดูเข้ามาแล้วดูสวยๆเป็นเซตๆกัน
นี่นะครับ 48,000 นะฮะถ้าเกิดอยู่ในกรุงเทพเดี๋ยวเจ๊เอาขึ้นรถไปให้เลย
ค่ะ
ตัวนี้ก็ 48,000 ตอนนี้ลดเมื่อกี้ตอนแรกๆบอก
ใช่ค่ะ
60,000 กว่าบาทตอนนี้เหลือ 48,000ทุก
60,000 กว่าบาทได้ในไลฟ์นี้นะ
ทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าดูจาก คลิปนี้แล้วก็เปิดคลิปให้ดูอะไรอย่างนี้ป่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับครับผมดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูเครื่องเสียงกันนะฮะ เนี่ยเฟอร์นิเจอร์สวยๆก็มีเยอะนะฮะตรงนี้เป็นส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ไม่แพงขนาดนั้นก็มีนะฮะเนี่ยอย่างหลักพันก็มีนะครับ พันกว่าบาทก็มี นี่ฮะมาดู โอ้ Mixer รุ่นนี้ Roland นะ Mixer Roland นะฮะ นี่นะฮะเฟอร์นิเจอร์เยอะเลยนะครับ หอน ก็มีแปลกๆนั่นเลยนะฮะของญี่ปุ่นเขานะฮะ นี่เรืออะไรเนี่ย เรือโจรสลัดด้วยเนี่ย <laughs> ฮะกัปตันแจ็คสเปโร่ป่ะเนี่ย โอ้โหนี่กล่องดนตรีนะฮะ โอ้ สุดยอด เป็นไงหมดเนี่ย เตาแก๊สหรืออ๋อเตาปิ้ง ผมนึกว่ากล่องดนตรีนะฮะนี่โอ้โห เตาปิ้งนะเตาปิ้งเมื่อกี้มีจุดแก๊สจุดไฟด้วย นึกว่าเป็นทำเหมือนเปียโนเลยฮะนึกว่ากล่องดนตรี เนี่ย เปียโนนะฮะ นี่นะโซนนี้จะเป็นโซนเครื่องเสียงมือสองนะฮะเข้ามาข้างใน นี่นะฮะติดถนนใหญ่เลยนะฮะตรงนี้พุทธมณฑลสาย4นะฮะตรงข้างหน้านี้ นี่นะฮะจะมีคนดูเบ็ดตกปลาอยู่นะฮะคุณเดี๋ยวนี้คุณมาตกปลาแล้วเหรอ ฮะ เดี๋ยวนี้คุณมาสาย fishing park แล้วเหรอ
เมื่อกี้
เอาหมดเลยนะ
ทำคลิปไอ้นี่ไงทำคลิปเกี่ยวกับน้ำไงเห็
ฮะ เหรอ
นคันเบ็ดก็เลยมาหยิบคันเบ็ดเลย
เหรอโอ้โหนี่
เพราะว่าเกี่ยวกับน้ำสเก็ตบอร์ด
เฮ้ยแต่คนตกปลาเยอะนะช่วงนี้นะมันเป็นพักผ่อนไง
ยังไงพี่
ไปนั่ง
วันหยุดใช่ไหมโควิด
ผมก็ไม่ต้องผมก็ไม่ค่อยได้ตกปลานะคือผมชอบไปนั่งนะแต่ผมไม่ได้ตกหรอกตกไม่เป็นแต่ผมชอบไปนั่งดูเขาตกนะ
750 บาท
ตอนเขายื้อๆอะไรเงี้ย
แบบไหนมันดีกว่ากันพี่
ไม่รู้ ต้องถามเซียนตกปลานะฮะแต่เยอะจริงๆนะ
เยอะมาก
เยอะเยอะเยอะ เยอะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าการที่จะเลือกคันเบ็ดดีๆสักคันน่ะมันต้องเลือกแบบไหน
ก็เลือกที่มันดีๆไง นี่อันนี้คือยาวเท่าวะ
มันรู้
อะไรเนี่ยนี่อันนี้
ยาวสุดเลย
นี่โอ้ย ยาวสุดเลยนู่นถึงหลังคาเลยเนี่ย
ยาวสุด 700
โอ้
แต่พี่ผมว่าไม่ยาวสุดหรอกเพราะว่า มันมีแบบ2ท่อน3ท่อนด้วยนะ
อันอื่นยังชักไม่สุดว่างั้นเถอะ
ใช่ ผมไม่เข้าใจว่า คันเบ็ดที่ดีมันควรเลือกแบบไหน
งอเลือกที่มันงอได้ป่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไป
จะไปค้นหาใน Google
ดูเครื่องเสียงแป๊บนึงนะครับนี่นะฮะชั้นเครื่องเสียงอยู่นี่นะฮะ
เราก็ไม่เคยตกปลา
โอ้นี่นะฮะลำโพงยามาฮ่านะฮะ เขาจะมีติดราคาบอกหมดเลยนะฮะบอกไหม อ๋อนี่มีราคานะฮะมี นี่ 5,500 บาทนะฮะยามาฮ่านี่ ไม่ใช่ 50,000 นะฮะ 5,500 บาทนะฮะก็คือ2นะก็คือคู่หนึ่ง นี่นะฮะยามาฮ่าคู่นี้ นี่นะฮะ โอ้ น่าสนใจ ของญี่ปุ่นนะฮะของญี่ปุ่น นี่มีตู้อะไรยามาฮ่าด้วยนะฮะ เครื่องเล่นคาสเซ็ตนะฮะโบราณ นี่มีลำโพงอะไรด้วยเนี่ยลำโพงรถยนต์ มีซับนะฮะซับรถยนต์ พุท นี่โซนี่นะฮะ วงอะไรเนี่ย โซนี่ 2,500 บาท ข้างในยังมีนะฮะนี่พวก tower ก็มี นี่นะฮะ โอ้ลำโพง tower เท่าไหร่เนี่ย 2,500 นะฮะ เป็นคู่เปล่าหรือว่าเป็นชุดนะฮะเนี่ย เป็นชุดเลยนะฮะ กี่ตัว4ตัวป่ะ5ตัวโอ้นี่เขาเขียนว่า5นี่นะฮะ5ตัว เขาเขียนว่า5นะ5ตัว1 2 3 4มีซับอีกตัวหนึ่ง โอ้นี่ตู้ลำโพง ตู้โตชิบ้า โอ้2,200เองนะฮะเนี่ย โตชิบ้านะฮะ2,200ตู้ใหญ่งั้นเลย เดี๋ยวดูยี่ห้อให้ยี่ห้ออะไรเมื่อกี้ไม่ได้ดูยี่ห้อ โซนี่นะฮะเนี่ย ใช่ไหม โซนี่นะฮะ โซนี่ เป็นลำโพง home theater นะฮะ มี sub มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอ้นี่เครื่องเล่นเทป